กันมาหลายวัน ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะคะ Temporale forte เลย พายุฝนตกหนักมาก เมื่ออาทิตย์ก่อน ลูกเห็บตกขนาดเท่ากำปั้นนะคะ ตั้งแต่มาอยู่อิตาลี 15 ปี เพิ่งเคยเจอพายุลูกเห็บที่หนักมาก เปิดหน้าต่างไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าลมแรงมากๆ เดี๋ยวเราจับหน้าต่างไม่อยู่ ให้ดูเสียง ให้ดูเสียงลม ได้ยินเสียงลมไหมคะ เวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะ หลังบ้านก็เละเลย ต้นฟักทอง ล้มเป็นกองเลย เพราะว่าลมแรงมากจริงๆค่ะ ต้นฟักทองราบไปกับป่าเลยนะคะ ให้ดูนะว่าลมแรงขนาดไหน ลมแรงมากๆ เมื่อวานเพิ่งจะจับต้นฟักทองขึ้นตามโครงเหล็กนะคะ ร่วงหมดเลย ฟักทองก็กำลังออกลูกด้วย ได้2ลูกน้อยๆละ ฝนตกรอบนี้คืออากาศคงจะเปลี่ยนแล้วแหละ คงจะไม่ร้อนมากแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ย มะกรูดของเราก็อยู่ดีมีแฮงนะคะ มะกรูด ผักแพรว อยู่ดีมีแฮง ไม่สะทกสะท้าน โดนฝนธรรมชาติ ต่อไปให้งาม แตกยอดออกลูกดกๆนะ ดีนะคะ ที่เก็บดอกฟักทองออกมาแล้วเมื่อวาน เลยได้กินฟักทอง <laughs> สวนอ้อเนาะจริงๆ ดูไม่ออกเลยว่ามีอะไรบ้าง 7 โมง 10 นาทีนะคะ ฝนตกแค่ 10 นาทีนะ แรงมาก